กล่าวสวัสดีเยาวชนคนเล่นเกมทุกท่านนะฮะและคุณก็อยู่กับผมจ่างูคนเดิมคนดีนะฮะและสิ่งที่คุณกำลังรับชมในตอนนี้ก็คือการลงแหลงยันตี2 <laughs> ผมบอกเลยว่าช่วงเวลานี้ปีศาจออกเยอะจัดๆเรามาดูกันครับว่าจาก Conqueror 23 ดาวจนถึงตี2เนี่ยเราจะได้มาทั้งหมดกี่ดาว
คนช่วงดึกๆนี่บอกเลยตัวจี๊ดจี๊ดทั้งนั้น
และก่อนที่เราจะไปหัวอุ่นกันนะครับผมอยากจะขอเวลาสักนิดสักหน่อยเพื่อมาดูสิ่งที่น่าสนใจผ่อนคลายกันดีกว่าครับผมแน่ใจนะครับว่าทุกคนรู้จักเกม
เอ้ย ระวัง
Rise of Kingdom กันครับผมเกม Rise of Kingdom นะครับถือว่าเป็นเกมแนววางแผนที่สร้างอาณาจักรที่ยิ่งใหญ่มีทั้งการสร้างกองทัพและวางแผนการต่อสู้เพื่อยึดดินแดนต่างๆนั่นเองครับผมว่าลิ้นเป็นไรเนี่ยและในขณะเดียวกันเองนะครับผมก็มีเกมใหม่จากผู้พัฒนาเดียวกันครับผมที่น่าสนใจมากคือ
บ้า ยิงนก ลุมเต็บมังกร ลุมเต็บ เอ๊ะ
Call of Dragon เป็นเกมมือถือแนววางแผนแฟนตาซีที่มีกราฟิกสวยงามจะเป็นยังไงไปชมกันเลย เกมนี้จะมีเผ่าให้คุณเลือกทั้งหมด3เผ่า โดยแต่ละเผ่าก็จะมีจุดแข็งจุดอ่อนและความสามารถที่แตกต่างกันออกไป โดยส่วนตัวของผมชอบบายค่าแห่งเผ่าออกแข็งแกร่งเรื่องพลทหาร แล้วก็ PVP นี่บอกเลยว่าสุดจัดประหลัดบอกขนาดประหลัดยาออกแกบอกว่าสุดจัด
ใจเย็นๆลิ้นพันกันหมดแล้วเฮ้ย
สิ่งประดิษฐ์ในเกมก็ถือว่าสำคัญมากๆ พื้นฐานและก็ skill ต่างๆ
ขอนยักษ์สงคราม
ก็มาจากฮีโร่ แต่เกมนี้เรามีสิ่งประดิษฐ์มากมายเพื่อเพิ่มความสามารถให้กับกองทัพการเลือกมันให้เข้ากับฮีโร่ที่คุณเล่นจะทำให้กองทัพของคุณแข็งแกร่งยิ่งขึ้น
โอกเนกโอกเนกโอกเนก โอกเนกนี่ไง โอมคัมมิ่งพระเจ้า ทำการวาบ ฟิว
อุ้ยตายลืมไปเลย เกมนี้มีเบเฮมอธด้วยนะ หรือ monster ระดับตำนานนั่นเอง คุณรู้จัก monster ระดับตำนานเบเฮมอธไหม ผมก็ไม่รู้จักเหมือนกันหยอกหยอกหยอกอันนี้สคริปต์เบเฮมอธนี้ก็เช่นพวกมังกรไฮดรามียักษ์หรือ monster ต่างๆ ที่ในเกมจะมีหลายตัวมาก และการล่าพวกมันเราก็ต้องยกกองทัพหรือหาพันธมิตรไปสู้ด้วย โอ้ยโหดจังวะ ตัวตัวเปล่าฮะ ตัวตัวเปล่าฮะ
เฮ้ยใจเย็นใจเย็น
ดีนะห้ามไว้ถ้าไม่ห้ามนี่ใส่เดียวกับเบเฮมอธไปแล้วนะ แล้วก็ในตัวเกมนะครับจะมีระบบหนึ่งที่เรียกว่าระบบ talent ซึ่งเราสามารถปรับแต่ง talent ของเราให้เหมาะสมกับฮีโร่หรือกลยุทธ์ที่เราเล่นได้เพราะการปรับแต่งแต่ละครั้งนะครับจะส่งผลต่อพลังและความสามารถที่แตกต่างกันออกไป ดังนั้นควรเลือก talent ที่เหมาะสมกับคุณที่สุด และอีกหนึ่งไฮไลท์ของเกมนี้นะครับก็คือ unit ที่บินได้ คุณสามารถใช้พวกเขาในการบินเหนืออาคารเหนือภูเขาเหนือแม่น้ำโอ้บินไปเหอะอะไรที่บินข้ามได้ก็บินไปเหอะเพื่อประหยัดเวลาในการไปโจมตีศัตรูนั่นเองครับผมเจ๋งจัดๆและถ้าคุณกลัวเหงาเกมนี้มี PVP ให้คุณมากสุดถึง 300ปะทะ300
ลูกเป็ดอาบน้ำในคลอง กากระช่องแลมองเพราะในคลองมีม้าชูก้า ไปกันสหาย บวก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 
คน เล่นเกมนี้ได้โดยที่ไม่ต้องกลัวเหงา ยกตัวอย่าง เช่นเราไปล่าจิปโปมหรือล่า monster ภายในเกมคนเดียวเนี่ยเราก็จะเปลี่ยวเหงาใช่ไหมล่ะครับ แต่สิ่งที่เราทำได้คือชวนเพื่อนๆของเราเนี่ยไปลุมตืบจิปโปมเป็นไงล่ะ ถ้าเหงาๆก็ชวนเพื่อนเราไปบุกฝ่ายตรงข้าม โอ้โห คนเดียวอาจสู้ไม่ได้แต่โทษทีว่าน้องพี่มากับเพื่อน
โอ้โหสุดยอดความแมนเลยครับพี่
อย่ารอช้า รีบโหลดแล้วมาเล่นกันเลยครับ เล่นได้ทั้ง iOS Android และ PC อย่ารอช้าแล้วไปล่าจิปมด้วยกันเถอะเพื่อนๆ อุ้ยตายเกือบลืมอีกแล้ว แล้วสำหรับใครที่โหลดมาเล่นนะครับ ก็อย่าลืมใส่โค้ดที่ขึ้นบนหน้าจอนะครับ รับสิทธิประโยชน์พร้อมไอเทมต่างๆ มากมาย เปิดประเดิมเกมแรกด้วยการเล่นเอาฤกษ์เอาชัยด้วยลูกสาว GM เฮ้ยเดี๋ยวเร็วๆนี้จะมี skin แล้วเนอะ
วีโลกำหมัดแล้วกำหมัดอีกแต่ลายนี้มันติดลิขสิทธิ์ไงมี skin ไม่ได้
ยืนเรียงกันเป็นบาร์บีคิวพี่ก็ยิงปลิวทั้งสองตัวเป็นไงล่ะอำนาจของลูกสาว
ว่าไงครับสุดสวย
GM แต่
สุดสวยว่าไงครับ
<laughs> ตีนก็เยอะเกิน
สุดสวยทำอะไรอยู่ครับสุดสวย
แหมพ่อหนุ่ม
โอ้
taste ดี taste ดีก็กินลูกปืนไปจ้า
โอ้ยสุดสวยอ๋อ สุดสวยครับสนใจไปจกปูนหลังโบสถ์กับผมไหมครับ
คุณรู้จักคำคำนี้ไหมคำนี้คือคำว่าสังหารนอกระยะสายตาเป็นไงล่ะปืนใหญ่ของไวโอมันแรงนะบอกไว้ก่อน
โอ้ยแสบค่ะ
ถ้าคุณเป็นผู้เล่นสมัยเก่านะครับคุณจะรู้เลยว่าสมัยก่อน ulti ของไวโอเลตเดี๋ยวโอ้โหมันไม่ได้มีส่วนแรงเลยนะเฮ้ย
สุดสวยครับ คุณสุดสวยครับทำอะไรอยู่ครับสุดสวยครับโอ้ขอโทษนะครับสุดสวยแบบ
มาไงกูหมั่นไส้ให้นี่เหลือเกิน
ไม่รู้เป็นอะไรผมรู้สึกหมั่นไส้เม็ดไฟตรงข้ามดังนั้นขอโทษนะกาลีอันนี้คือเรื่องส่วนตัว
โอ้ย โอ้ เบาค่ะโอ้ย กูผิดอะไรเนี่ย
<laughs> ยิงอยู่นั่นแหละอันติมันเรื่อยๆน่ารำคาญมากเลย
เอาแล้วเวลาที่กูกด ulti มึงจะให้กูแช่อยู่บ่อตัวเองหรือไง
อ้าวว่าไงเลยหนูเฮเลนหิวให้ทันสิลูกหิวให้ทันสิเอ้าหิวไม่ทันซะงั้น
แหมตัวเองยิงดอกแล้วเป็นพันทิ้งหนูให้หิวหลักร้อยมันคงทันอยู่หรอกไอ้จันเงา
มันยังมีอีกตัวหนึ่งที่ผมรู้สึกหมั่นไส้ไม่หายเลยเนี่ย
ครับคุณนะครับ
<laughs> มันชอบชวนไปจกปูนเหลือเกิน
คุณนะครับอ๋อ
นี่ไง
นี่ไงจกตาไปทีนึง <laughs> เห็นไหมกาลีมันยิงแล้วมันยิงอีกแล้วเดี๋ยว
ขอโทษได้ไหมล่ะ
บางจังหวะในเกมอ่ะเราก็ไม่สามารถมองเห็นได้ทั่วแมปจริงไหมล่ะดังนั้นใช้ฮาคีสิ
โอ๊ยหนูไปแล้วค่ะเฮ้ยเฮ้ยหิวหิว โอ๊ยชักโมโหแล้วนะขอสาบแช่งให้แพ้
แล้วก็แพ้เลย
อ้าว
ฉันพยายามแล้วแต่ข้อความที่เห็นมันจิ้มแทงไม่เอาไม่ร้องต่อเดี๋ยวกลัวลิขสิทธิ์ของพี่เอกพยายามแล้วแต่มันก็ไม่ไหวป่ะ
กูก็บอกแล้วให้กินยาแก้แพ้ก่อนเล่น ROV รับรองไม่แพ้แน่นอนเพราะแก้แพ้พาม
เกมต่อไปเชิญพบกับเอลสูผู้ตะมุตะมิเฮ้ย skin นี้มันตะมุตะมิจริงๆนะ
skin นี้มันสวยยิ่งเวลาซูมยิ่งสวยแต่มึงไม่ซูมไง
เอาอะไรมาพูดว่าผมไม่ซูมดูนี่นะนี่ไงเมื่อกี้เขาเรียกว่า Quick Scope หรือการซูมความเร็วแสงแล้วก็ดูจะ
โอ้โห ตูหนึ่งความ รักไปแล้วค่ะ
โอ
โดนขัด้ขา
ย
<laughs> โดนขัดขานี่ไง
โอ้ย
เมื่อกี้ก็ Quick Scope ซูมแบบความเร็วแสง
โอ้ซูมแบบความเร็วแสง แต่ skill ซูมมึงยังเต็ม3อยู่เลยนะน่ะ
มาเดี๋ยวซูมให้ดูใหม่ นี่ไงเป็นไงล่ะโหยเขาเรียกว่าซูมแบบความเร็วแสง
ไม่เมื่อกี้ส้นตีนมึงเต็มปากมันเลยเว้ย
โอ้ยถ้าอยากดูซูมขนาดนั้นมาเดี๋ยวจัดให้แบบเด็ดดวงเลย
นี่ไงค่ะทรงตัวหนึ่งความรักโอ้ยโอ้ย
นี่ไงลากหัวคมๆ
โอ้โหน้ำตาแทบไหล
นี่ดอกก็ไปนี่จิ้มจิ้มจิ้ม
สบะ มาก็จะให้กูเทสักวีสองวีก็ไม่ได้
เกมนี้เขาไม่ต้องการพวกขี้แอคหรอกนะ
คุณผู้ชมทุกท่านได้โปรดจับตาและจับก้นของคุณดูไว้ดีๆนะครับ และนี่คือสิ่งที่เรียกว่าซูมความเร็วแสงซูมความเร็วแสงซูมความเร็ว
โยนกู
มึงซูมสักทีดิอ่ะเออได้แหละซูมสักทีเออนั่นแหละ
แสง เมื่อกี้ตัวอะไรบินผ่านวะสุดท้ายแล้วก็แพ้แบบ easy ฉันก็ไม่ได้เล่นแย่นะ
ถึงได้บอกแล้วว่าปีศาจช่วงนี้มันเยอะ
แพ้มาเยอะแล้วขอชนะสักตาบ้างด้วยน้องฉี
เมื่อคุณเลือกน้องฉีอัตราการชนะคุณจะพุ่งสูงขึ้นถึง 80%
เรียบร้อยชนะแล้ว เป็นไงบอกแล้ว
กูมีอยู่หนึ่งคำถามในเมื่อมึงเล่นฉีเก่งแล้วมึงสามารถเอาฉีแบกได้แล้วทำไมมึงไม่เล่นฉี
เอาหน่าบางครั้งคนเรากินข้าวต้มมากๆเข้ามันก็เบื่อได้แหละเชิญพบกับน้องเอ๋อิลูเมียค่ะคือมึงญาติดีกับกูแค่คลิปเดียวหรือไง ตัดจบเลยแล้วกันน่าเบื่อเกินเอ๋ทำอะไรไม่ได้เลยเอ๋อิลูเมียค่ะและที่สำคัญมึงเป็นคนเล่นกูค่ะ มาให้โอกาสน้องเอ๋แกอีกสักรอบแล้วกันหนูชื่ออิลูเมียค่ะอีตัดโง่เอ้ยเริ่มต้นเกมมาเลนล่างนี่บอกเลยว่าเดือดปุดๆอย่างกับน้ำต้มไก่โอ้โห
โดดดง
ทั้งฟอร์เรนทั้งวันเดอร์
โดด
<laughs> สุดท้ายก็สามารถรับมาได้หนึ่งตัวแต่
มาวาบใส่หน้ากูดีไงวาบใส่หน้ากูดิจี้
มันยังเหลือเทนอีกหนึ่งตัวนะดังนั้น
ไม่ออก
กุ๊ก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 มานี่เทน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 มานี่
บ้านป้ามึงเรียกกูแบบนั้นหรือไง
กุ๊ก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 เออมานี่มานี่เทนเทนเทนกุ๊ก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 เฮ้ยมาสิเว้ย
มันเขี้ยว กวนตีน กวนตีน
นั่นแหละสวยจังหวะนี้เรียบร้อย
อย่า
<laughs> โอ้เรียกตั้งนานนะ
กวนตีน
อุ้ยตายแล้วเมื่อกี้ใช้คำไม่สุภาพเหรอเทนไม่น่ารักเลยนะ
มากเลย ด่าฟ้าฟื้นอย่า
เดอดีดองโอ๊ย
<laughs> ออกไปยี่
โอ้โห แล้วกูเกี่ยวอะไรเนี่ย
สุดท้ายแล้วน้องเอ๋ก็สามารถแก้มือกลับมาชนะได้แบบสวยงาม ขอประทานโทษนะคะ กูชื่ออิลูเมียค่ะ และแล้วเราก็วกกลับมาเล่น carry อีกหนึ่งรอบลาวิล
พ่อหนุ่มพูดน้อยหน้าตาหน้าเอ้ยกูยังโอ้โหกูยังพูดไม่จบเลยมึงแพ้แล้วเหรอ
แล้วก็แพ้แบบ easy เกมต่อไปขอเชิญพบกับนกกระปูดตูดเป็นสังคังดิซาเตอร์
กูแนะนำให้ใช้สีมาโลชั่นขอเป็นแบบโลชั่นนะอย่าใช้สีมาแบบน้ำนะแสบแสบ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวทำไมมึงรู้ดีแปลกๆวะให้
และทุกครั้งที่เราเล่นซาต้ากันนะครับคำว่าป้อมเป็นแค่ของประดับเท่านั้นแหละจ้ะ
เดี๋ยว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 ค่ะโอ๊ย มึงบินมาไม่เกรงใจป้อมกูเลยอะ
เกมนี้เขาใช้ใจเล่นเขาไม่ได้ใช้ฝีมือถ้าใจคุณถึงคุณก็สามารถไปถึงแรงกอเลียสได้แบบง่ายๆ
โอ๊ย เต็มหัวเลยค่ะอ่ะเดี๋ยวอะไรอีกล่ะเนี่ย ป้อมกู โอ๊ย
<laughs> โดยไม่ต้องมีฝีมือเป็นไงล่ะ double kill คาป้อม
โอ้โห ROV เป็นเกมใช้หัวใจเล่นแล้วมึงใช้หัวใจห้องที่หนึ่งเป็นการควบคุมหัวใจห้องที่สองเป็นการดู minimap หรือไงวะ
หัวใจบ้านป้ามึงดู minimap ได้หรือไงวะ
เล่นซาต้าใช้แค่หัวใจแค่นั้นก็เพียงพอแล้วเป็นไงล่ะคาป้อมตัวที่3แล้วนะ
โอ๊ย โอ้โห
มากเลยตั้งแต่เล่นมามันยังไม่ได้รอให้เขาออกนอกป้อมเลยนะเนี่ย
ผมขอเรียกปฏิบัติการนี้ว่าปฏิบัติการสังคังอยู่ในพุ่มว่าไงล่ะคลิกซี
ลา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  ลาลาลาโอ้ยกูอีกแล้ว
ฟิวฟิวฟิว
รอดจ้า
แปะหนึ่งเรียบร้อย
เพลิ้วไหวเดือสายน้ำเพลิ้วไหวเดือสายน้ำ
นาคอสเบาได้เบาเพื่อนโอ้ยเกือบแตก
พลิ้วไหวเดือสายน้ำกูพลิ้วไหวเดือสายน้ำ
เรียบร้อยแล้วก็แพ้แบบ easy โหกูปวดหัวเลยกูก็เล่นดีอยู่นะ
กูถึงได้บอกไงว่าปีศาจช่วงนี้มันออกอาละวาดเยอะ
เล่น carry อีกสักตาจะเป็นไรไปเชิญพบกับนินจาผู้บ้าชุดโกโกวาฮายาเตะ
เสียงเริ่มดูเจือนๆ แพ้บ่อยดิ
ถึงต้นเกมจะตายไปถึง3ตัวแต่
โอ้โห
<laughs> เกมมันพลิกกันได้
เอาซะกูเผ็ดเลย
นั่นมันพลีก
แรกๆเกมอาจจะตามแต่ตอนนี้ภาษีมันเริ่มเปลี่ยนไปแล้วจ้าระบำโกโกวา
แข่งเลยค่ะโอ๊ย
อย่านะเว้ย
แตก 1แตก2ไปแล้วจ้าไปไหนยะรู้จักไหมลูก
ด่า
GM เหรอ
ด่าด่า
เดี๋ยวแพนด้ามึงโดดใส่กูทำไมเนี่ยถึงเกมพวกผมจะตามแต่แล้วไงครับเกมมันสามารถพลิกกันได้ใช่ไหมเอ
โอ๊ยคุยแล้วเหรอคะ ดูดวิญญาณลาลาลา
่ยอู้ดูซะสวยเชียวแต่ฮัลโหลพี่อยู่ทางนี้ระบำโกโกวา แตกไป 2จังหวะนี้เหลือแค่เธอแล้วนะไอ้
ไปแล้วค่ะ โอ
ดึง้
ย
ลี
ขน
โอ้ย
เรียบร้อยแตกไป3ฮ่า <laughs> มาได้เวลาจบบ้านจบบ้านเอ๊ะแต่เดี๋ยวนะเหลืออยู่1ตัวนี่หว่าใครนะ
ใครมาจบบ้านกูวะ
เอ๊ะเหลือ1ตัวนี่ใครนะโอ
ใครมาจะมาจบบ้านกูวะคิดว่าเฟี้ยวข้นาดเจ้า
อยู่แถวนี้ใช่ไหมล่ะ <laughs> เรียบร้อยตายห้า ก็บอกแล้วว่าเกมอ่ะมันพลิกกันได้ กูถึงได้บอกไงว่าเกมอ่ะมันพลิกกันได้ <laughs> กูก็อุตส่าห์พลิกกลับมานำเกมได้แล้วนะมึงก็ยังจะพลิกกลับมาชนะกูได้อีกโอ้โห
ก็เกมมันพลิกกันได้
แล้วก็ตัดภาพมาที่เกมเกมหนึ่งอยู่ๆไอริเขาก็พิมพ์มาว่าฉีตัวกระจอกผมก็แบบฮะแล้วเขาบอกหวัดดีผมรู้สึกว่าเอ๊ะเขาด่าผมหรือเปล่าจนกระทั่งเรียบร้อยคำว่าไอ้นกสังคังเนี่ยไม่ได้ช่องเราทั้งนั้นก็ชัดเจนแล้วล่ะ FC แต่มาด่าฉีว่าตัวกระจอกมันนี่กำหมัดเลยนะแล้วบาดในเขากาลีมา carry วะนะโอ้
กูบอกแล้วว่าช่วงนี้ปีศาจมันเยอะ
แล้วพอเริ่มต้นเกมมานะผมบินพลาดไปช็อตหนึ่งรู้ไหมอะไรเกิดขึ้นหลังจากนั้น <laughs> ฝึกบินเหรอจ๊ะจ้าที่หน้ามึงอ่ะดีกว่าคนที่เลือกตัวโยนมานะครับน้องตอนนี้ไอริปล่อยไปก่อนกูสนใจตัวนี้แล้วใครกันแน่ที่โยนโอ้ได้มึงเจอกูเอากาลีไปยืนเลน carry นี่ไม่โยนใช่ไหมมึงเจอกู
ทุกคนอาจจะไม่รู้นะครับตอนนี้หัวร้อนจริงๆนะร้อนจริงๆจัดๆด้วย
นี่น้องน้องยังไม่รู้ตัวเหรอครับน้องเมดทำไมไม่เติมเลนเลยล่ะโทษทีกูไปเติมเลน off กูไม่ไปเติมเลนมึงตัวมึงก็ทำอะไรไม่ได้ไม่มีประโยชน์มาเอ้ยโกรธละมาเอาจริง
ฟังเสียงก็รู้แล้วแหละว่าโกรธ
และดูสภาพตัวเองเดินเข้าไปแบบนั้นโอ้โห มีแต่บอกคนอื่นเล่นไม่ได้ตัวเองเล่นได้ตายทั้งเลือกตัวโยนเลือกนั่นเลือกนี่มึงขอแค่แขนหน่อยนะซานิดปั่นไส้กะลีมัน
จนถึงตอนนี้ก็ยังไม่รู้เลยว่าผีตัวไหนโดนใจให้มันหยิบกาลีมาเล่น carry เนี่ย
พูดแต่เขาอีเหนาเป็นเอกบอกว่าเราไม่มีประโยชน์ไม่เติมเลนมึงช่วยลด ulti แล้วกดตีป้อมเฉยๆได้ไหมกูไหว้แหละแล้วบอกตัวเองเป็น carry มานี่มานี่มา เฮ้ย double kill ทำได้แบบกูเปล่าฮะทำได้แบบกูเปล่า
หัวร้อนเนี่ย
ก่อนที่จะมาแซะคนอื่นน่ะตัวเองมีปัญญาทำอะไรได้บ้างฮะเนี่ย kill นี่มึงยังทำไม่ได้เลยถ้ากูไม่มาเติมเนี่ยฮะมีปัญญาไหมแล้วมาแซะคนอื่นหัดบินหรือเคสเลยเปลี่ยนไปเจ็บเลย บางไอ้โกรธกูโกรธมากเลยตอนนี้
คุณผู้ชมไม่ต้องตกใจครับร่างนี้เขาจะเรียกว่าจ่างูร่างกลางคืนคือจะมีความเกลี้ยวกล่อมแล้วก็หัวร้อนเป็นพิเศษ
เล่นกาลีฆ่าก็ไม่ได้สักตัวป้อมก็ไม่กันดันก็ดันไม่ได้ดูนี่มึงดูกูไอ้ซานิดเนี่ยไม่ต้องมาช่วยได้ปั๊บไม่ต้องการกูขอคนเดียวได้ไหมล่ะไม่จำเป็นอ่ะไม่ต้องการกูไม่ต้องการ damage จากมึงกาลีจำไว้ bye
หัวยังร้อนไม่หยุดเลยนะเดี๋ยวดูทรงเนี่ย
และก่อนที่จะแพ้ผมก็เอาคืนไปนะครับว่าหัดเล่น ROV เหรอจ๊ะ <laughs> เป็นไงเลยมึงหนักกว่าหัดบินอีกบอกเลย
จริงๆเกมนี้เปอร์เซ็นต์ชนะมันมีต่ำมากเพราะว่าไม่สามารถยิงแท้งฝ่ายตรงข้ามเข้าเลย
สุดท้ายแล้วก็แพ้แบบ easy อย่างเกมนี้มันไม่ได้มีแค่กาลีหรอกมันยังมีไอรีตัวหนึ่งจำได้ไหมตอนต้นเกมมันบอกว่าอะไรนะฉีตัวกระจอกนั่นไงมันเจอผมแล้วมันจะมาพูดแบบนี้ไม่ได้รักษาน้ำใจกันบ้างไม่ใช่ว่าผมจะ friendly กับทุกคนขนาดนั้นพูดแล้วหมั่นไส้ว่ะแต่สุดท้ายผมก็ได้ MVP ทีมแพ้ ครั้งที่เท่าไหร่กูก็ยังไม่รู้เลยเนี่ยหัวร้อนนะเนี่ยหัวร้อนสุดๆเลยเนี่ยไล่ดูคะแนนไปเลยเนี่ยดู เอาไป ก่อกวนโยนเกมการเลือกตำแหน่งรับไป
เดี๋ยวมึงจะหัวร้อนใส่แฟนคลับไม่ได้นะ
สุดท้ายก็ถึงเวลาตี2หลังจากที่ผมเล่นตอน6 โมงเย็นผมลืมบอกตอนต้นคลิปนะว่าผมเล่นตอน6 โมงเย็นจนถึงตี2ขาดทุนไป3 ดาวแล้วก็โอ้โห ผมเจออะไรมาเยอะมากเลยเอาแลนมาป่าบ้างเอาลิเลียน่ามา off บ้าง เอากาลีมา carry บ้างโอ้โหคุณดูนี่ และนี่คือประวัติการเล่นทั้งหมดของผมนะเป็นไงล่ะ คือผมไม่ได้เล่นแย่อะไรเลยเว้ยก็คือ MVP ทีมแพ้เกือบทุกตาแต่โอ้ <laughs> ชีวิตหลายคนอาจจะมองว่าเนี่ยเขาแค่เล่นเลนเล่นตำแหน่งไม่ตรงเฉยๆมันถึงขั้นแพ้เลยเหรอความคิดของผมนะผมมองว่ามันไม่ถึงขั้นแบบทำให้แพ้แบบ 100% หรอกแต่มันเพิ่มโอกาสแพ้ได้เข้าใจไหมเช่นอะเราต้องการแบบตัวที่จะมายิง tank burst tank อย่างเงี้ยซึ่งเราไม่แต่ตัวเวทแล้วเขาแค่ออกทอยออกกันเวทมามันก็จบเราไม่ได้มี damage กายภาพเพียงพอเพราะ fighter อะมันก็ต้องตะลุมบอลเข้าใกล้ๆใช่ไหมมันต้องมีตัวคอยทำ damage จากข้างหลังแต่พอมันไม่มีมันทำให้ team fight อะเรายาก <sighs> ก็นั่นแหละสุดท้ายก็ผมหัวร้อนไปนิดนึง <sighs> ครั้งนี้ก็ขอบคุณคุณผู้ชมทุกคนทุกท่านนะครับที่เข้ามาติดตามรับชมกันจนถึงตอนนี้นะครับและผมมีเรื่องหนึ่งเรื่องที่ผมอยากจะประกาศครับก็คือหลังจากคลิปนี้ลงไปนะครับคือวันที่1 เมษายนตอนเช้าเนี่ย <laughs> ผมจะห่างหายไปนานมากก็คือผมต้องไปจัดการเรื่องธุระส่วนตัวของตัวเองก็คือเรื่องการเกณฑ์ทหารที่ผมผ่อนผันมาหลายปีแล้วมันถึงเวลาที่ต้องแบบเนี่ย <laughs> เพราะผมอ่ะป่วยเป็น <laughs> หมอนรองกระดูกทับเส้นประสาทด้วยมันทำให้แบบการเรียนการอะไรต่างๆผมก็ต้อง drop ไว้ออกมาแล้วก็เรื่องเกณฑ์ทหารเนี่ยผมก็ต้องคอยดูว่าอะถ้าผมเป็นหมอนรองกระดูกทับเส้นประสาทเนี่ยเขาจะให้ผมจับไหมหรือเขาจะจัดจำแนกให้ผมเป็นประเภทที่3หรือเปล่าอันนี้ก็ยังไม่รู้นะถ้าหลังจากนี้ผมติดทหารหรือไม่ได้มาทำคลิปก็นั่นแหละนะครับบุยบุย <laughs> สุดท้ายนี้ก็ก่อนที่ผมจะไปพักผ่อนนะครับก็อยากจะบอกว่าผมรักทุกคนมากๆนะครับถึงไอรีถึงผมจะพูดกับเขาแบบนั้นนะแต่อะ ถ้าเขาเป็น FC ผมจริงๆนะผมก็ไม่ได้ถือโทษโกรธอะไรหรอกก็แค่เป็นอารมณ์ชั่ววูบเฉยๆประมาณนั้นแต่สุดท้ายก็รักกันดีตีกันตายเหมือนเดิมแหละนั่นแหละคือผมกับ FC รักกันดีตีกันตายเมนคนอื่นนี่กูแกงยับ <laughs> รักทุกคนนะครับไว้โอกาสหน้ามีโอกาสหน้าเนี่ยเรามาเจอกันผมจะสัญญาให้ว่ามันจะต้องดีกว่านี้แน่นอนแน่นอนลิ้นเป็นอะไรเนี่ย <laughs> นี่แหละครับเจ้าของช่องเวลาพูดสดมันก็ลิ้นรัวแบบนี้นั่นแหละ <laughs> รักทุกคนนะครับบ๊ายบายดูแลสุขภาพตัวเองดีๆนะ
มั่ว